เมื่อสุนัขเราหมดสตินะคะ อันดับแรกนะคะ ให้เราเรียกชื่อน้องเพื่อเช็คการมีสติก่อน ลักกี้ ลักกี้ อันดับต่อมานะคะ ให้เราใช้มือแตะที่หัวตา ดูว่าเขาสามารถกระพริบตาตอบสนองได้หรือเปล่านะคะ จะดูว่าเขาหายใจไหม โดยดูการเคลื่อนไหวของช่องอกนะคะ อันดับต่อมา ให้ใช้มือนะคะ จับที่บริเวณหลัง รักแร้เพื่อดูว่าหัวใจเต้นหรือเปล่า นะคะ ถ้าทุกอย่างไม่ตอบสนองค่ะ ให้เราเริ่มทำการ ซี พี อาร์ อันดับแรกนะคะ ให้เรา วางมือทั้งสองข้าง ผสานกัน วางลงไปบนหน้าอกหลังข้อศอก นั่งคุกเข่า ศอกยืดตรง แล้วใช้แรงกดจากหัวไหล่ โดยที่ไม่งอข้อศอกนะคะ โดยที่ความแรงในการกดนะคะ จะต้องทำให้ช่องอกยุบลง หนึ่งส่วนสาม ถึง หนึ่งส่วนสอง ของความกว้างของหน้าอก แบบนี้นะคะ แล้วก็ความถี่ในการกดก็ประมาณ หนึ่งร้อย ถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ ครั้งต่อนาที สอง สาม สี่ ห้า แล้วก็เราจะกด ช่องอกนะคะ สลับกับการผายปอด วิธีการผายปอดก็คือให้เรายืดคอสุนัขให้ตรง จับ จับรวบปากทั้งสองข้างอย่างนี้ แล้วก็ใช้ลมเป่าไปทะไปที่ช่องจมูก แบบนี้นะคะ เราจะทำสลับกับการ เอ่อ กดช่องอก โดยที่เราจะต้องกดช่องอก สามสิบ ครั้ง สลับกับการเป่าลมเข้าช่องจมูก สองครั้ง แล้วก็ทุกๆสองนาทีเราถึงจะมาหยุด แล้วก็ทำการเช็ค การหายใจแล้วก็การเต้นของหัวใจ เราจะทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะคะ จนกว่าน้อง เอ่อ จะหายใจเองหรือว่าหัวใจเต้น หรือจนกว่าจะส่งถึงมือสัตวแพทย์นะคะ สำหรับสุนัขตัวเล็กนะคะ อย่างเช่นปอมเปอเรเนียนหรือชิวาวาหรือว่าแมวตัวเล็กๆ เราจะใช้วิธีการกดหัวใจโดยตรงแทนการกดช่องอกนะคะ โดยการใช้มือข้างที่ถนัดจับไปที่รักแร้ด้านซ้ายหรือด้านขวาก็ได้นะคะ แล้วก็ออกแรงกด สามสิบ ครั้งสลับกับการผายปอดสองครั้งนะคะ ส่วนขั้นตอนอื่นๆก็จะเหมือนกับที่อธิบายไปก่อนหน้านี้ค่ะ ถ้าเป็นกรณีของสุนัขพันธุ์อกแบนอย่างเช่นพันธุ์บูลด็อกหรือเฟรนช์บูลด็อก เราจะผายปอดโดยจับโดยการจับน้องนอนหงายนะคะ แบบนี้ แล้วก็เราจะกดช่องอกไป ก็จะกดไปที่ช่องอกในท่านอนหงายนะคะ วางมือสองข้างประสานกันนะคะ ใช้แรงกดจากหัวไหล่ ศอกตรงนะคะ ไม่งอกดลงไป สามสิบ ครั้ง สลับกับการผายปอดสองครั้งนะคะ ขั้นตอนอื่นๆก็จะเหมือนกับที่อธิบายไว้ก่อนหน้านี้เช่นกันค่ะ